สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านครับพบกับผมแก้วกล้า หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสูตรทำสามดาวบ้านสิบคุณผู้ชมมาถูกที่แล้วนะครับวันนี้แก้วจะมานำเสนอสูตรทำสามดาวบ้านสิบผู้ชมกันครับเป็นการใช้แม่มดปาหินนั่นเองสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้ดีมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราช่องแก้วกล้าจำการ cast เกม Clash of Clans ชมกันมีทั้งสูตรปล้นสูตร war และข่าวอัปเดตใหม่ๆถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกๆการแจ้งเตือน ในวันนี้นะครับแก้วจะสอนเล่นนะครับโดยที่จะลงแนวทางการเล่นนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมและนำไปใช้นะครับทำสามดาวได้เลยซึ่งวันนี้นะครับเราจะเล่นสองแบบนะครับแบบแรกนะครับก็จะเป็นการโจมตีโดยที่ทำการใช้ถังแคนและเครื่องจักรนะครับซึ่งแบบนี้แก้วแนะนำนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะมีโอกาสทำสามดาวได้ง่ายมากๆเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ในแคนครับไม่มีบ้านสิบสองไม่มีบ้านสิบสามครับคอยส่งเครื่องจักรให้สามารถที่จะดูสูตรที่สองได้นะครับแก้วจะทำการเล่นให้ชมกันซึ่งเราจะทำการใช้ฐานแคนแต่จะไม่ใช้เครื่องจักรนั่นเองเดี๋ยวเรานะครับมาเล่นกัน สำหรับสูตรแรกนะครับเป็นสูตรที่ใช้เครื่องจักรเนาะฐานที่ใช้นะครับจะเหมือนกันทั้งสองสูตรเลยก็จะเป็นการใช้โกเลมสองตัวแม่มดสิบตัวปาหินสิบตัวน้ำยาที่ใช้นะครับเลือกใช้เป็นเพิ่มเลือดสองขวดบ้าสองขวดกระโดดหนึ่งขวดพิษหนึ่งขวด king queen ครับถ้าเป็นไปได้ก็จะให้เอาไปนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับถามว่าถ้าไม่มี king ไม่มี queen ได้ไหมไม่มี king สามารถทำการใช้สูตรนี้ได้แต่ถ้าไม่มี queen ครับแก้วไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเราไปเล่นนะครับอาจจะเจอบ้านที่เอาถังแคนไปใส่กาดอย่างเช่นมังกรมังกรไฟฟ้านะครับและมันจะไม่มีตัวโจมตีทางอากาศนั่นเองจะมีตั้งแต่แม่มดนะครับอาจจะไม่ work เท่าไหร่ก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าจะทำการโจมตี ทำการโจมตีบ้านสิบครับก็อยากใช้เอา queen ไปด้วยถ้าไม่มี queen เราควรที่จะไปใช้สูตรอื่นดีกว่า ส่วนฐาน clan ครับให้ขอแบบนี้เลยนะครับเป็นฐาน clan ที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็จะเป็นยักษ์หนึ่งตัวปลาหินห้าตัวแม่แช่แข็งหนึ่งขวดแล้วรถเจาะกำแพงเดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีกันเลย บ้านหลังนี้นะครับที่แก้วโจมตีนะครับแก้วจะมาบอกครับว่าจะเข้ายังไง ก่อนที่เราจะเข้าครับเราต้องดูก่อนว่าบ้านครับอยู่ตรงไหนอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับบ้านอยู่ตรงกลางเราจะเข้าด้านไหนดีเราจะเข้าด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างครับก็เลือกเอาครับว่าจะเข้าด้านไหนส่วนใหญ่นะครับแก้วจะมองไปที่ปราสาทแคนนะครับหรือว่าอ่าอย่างเช่น king queen นะครับอยู่ด้านไหนเราอาจจะเข้าด้านนั้นนะครับโจมตีน้ำตาลลงไปก่อนถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะเอาสองดาวชัวร์ๆถ้าบ้านมันอยู่ด้านซ้ายนะครับหรืออยู่ด้านขวาคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเจาะเข้าไปที่บ้านได้เลยโอกาสที่เราครับจะไม่พลาดสองดาวนะครับมีสูงมากๆเลยแต่คุณผู้ชมครับต้องการที่จะลุ้นนะครับเอาสามดาวบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งอย่างเช่นบ้านอยู่ด้านขวาสุดเลยแต่เราอาจจะเข้าด้านซ้ายนะครับใช้รถจงแพงเข้าไปก็ต้องวัดใจดูเนาะอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์เยอะๆเลย ถ้าเป็นบ้านอย่างนี้นะครับแก้วจะเข้ายังไงดี แก้วเลือกที่จะเข้าด้านซ้ายมือนะครับการลงทหารให้ทำการใช้โกเลมไปก่อนสองตัวนะครับลงไปด้านซ้ายสองตัวและทำการใช้รถเจาะกำแพงลงไปเลยจากนั้นนะครับปล่อยแม่มด แล้วก็ปาหินลงไปเป็นหน้ากระดานอย่าเข้าไปนะครับถ้าเรานะครับจะเข้าไปด้านในและบางส่วนครับแม่มดกับปาหินบางส่วนจะออกไปด้านนอกครับคอยเก็บด้านนอกนั่นเองแล้วก็ให้ปล่อยคิงควีนลงไปถ้าเราจะเข้าไปนะครับถ้าหากว่ามีแต่แคนครับเป็นมังกรไฟฟ้าชมอาจจะตกใจนะครับว่าโจมตีว่าเราจะจัดการมันยังไงก็สามารถทำการโจมตีได้นะครับโดยทำการใช้แช่แข็งไปหนึ่งทีแล้วก็ใช้แมวพิษไปนะครับแล้วก็ให้แม่มดหรือว่าควีนทำการโจมตีกับมังกรไฟฟ้านั่นเอง แต่คือสุดนี้นะครับก็คือเราต้องบีบให้ควีนเข้าตรงกลางครับอย่าให้ควีนออกข้างถ้าควีนออกข้างนะครับเราอาจจะกำจัดฐานแคนไม่ได้นั่นเองแล้วก็ป้อมอินโฟครับเราอาจจะแช่แข็งก็ได้นะครับหากว่ามันโจมตีเข้าไปที่ควีนหรือโจมตีที่เอารถจากกำแพงนั่นเองจากนั้นนะครับก็จะทำการใช้น้ำยานะครับการใช้น้ำยานะครับแค่จะใช้สองจุดนะครับก็คือจุดแรกนะครับคือตอนที่ทางเราเข้าไปด้านในนะครับให้ทำการปล่อยน้ำยาบ้าน้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือให้ทำการใช้น้ำยาบ้าน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับลงไปที่บ้านครับเวลาที่รถจากกำแพงมันปล่อยปาหินออกมาปาหินจะเป็นอมตะเลยนะครับทั้งเพิ่มเลือดด้วยนะครับแล้วก็โจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง ส่วนแม่กระโดดครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะให้ปาหินนะครับไปทางไหนต่อไปซึ่งแก้วแนะนำนะครับว่าให้ปล่อยไปที่ป้อมอินโฟรนเองจากนั้นครับมันก็จะโจมตีเข้าไปโอกาสที่ได้สามดาวมีสูงมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวแก้วกดให้ดูนะครับ เริ่มต้นมานะครับการใช้โกเลมที่มีครับไปด้านซ้ายมือแล้วก็ปล่อยรถจากแพงลงไปนะครับใช้ปาหินลงไป แล้วก็แม่มดลงไปนะครับตามที่แก้วบอกเลยใช้คิงควีนลงไปทางเราจะเข้าไปด้านในนั่นเอง ก็จะเข้าไปกันครับ แล้วก็ทำการใช้ในแม่บ้านลงไปนะครับให้กับโกเลมปาหินอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้เคลื่อนที่ไวขึ้นและโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง รถจากกำแพงเข้าไปนะครับโจมตีเข้าไปที่กำแพงก็โกเลมนะครับถูกป้อมอิฟโรดูดเลือดเราก็ไม่กลัวเนาะแล้วก็ปล่อยยาบ้านครับแล้วก็มียาเพิ่มเลือดลงไปที่รถจากกำแพงนั่นเอง เพื่อที่จะให้ปาหินที่ออกมานะครับได้รับความความบ้าคลั่งครับแล้วก็เพิ่มเลือดเข้าไปอีกหนึ่งทีเพิ่มเลือดอาจจะปล่อยด้านขวาหน่อยก็ได้เนาะแต่แก้วปล่อยไปตรงกลางนั่นเอง ก็จะปล่อยลงไปนะครับซึ่งถ้าเราจะเข้าไปนะครับถ้าถามแก้วว่า ระหว่างป้อมอินโฟรเส้นเดียวและห้าเส้นนะครับจะโจมตีแบบไหนดีก็โจมตีได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นห้าเส้นนะครับแม่มดอาจจะไม่ชอบเนาะเพราะโครงกระดูกที่ออกมานะครับจะถูกโจมตีได้ง่ายเลยเส้นเดียวก็ดีนะแต่ข้อเสียของเส้นเดียวนะครับก็คือถ้าเราโจมตีนะครับมันมันยากตรงที่รถจักรแพนนะครับจะเข้าไปไม่ถึงบ้านเพราะว่าป้อมอินโฟรเส้นเดียวนะครับจะดูดเลือดป้อมจะดูดเลือดรถจักรแพนก่อนนั่นเองให้ทำการแช่แข็งไปก็ดีเหมือนกัน ซึ่งการปล้นเนี่ยแก้วไม่ค่อยห่วงครับแก้วคิดว่าถ้าคุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะครับยังไงก็ได้สามดาวทุกตาเลยแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเอาไปตีวอลครับแก้วค่อนข้างที่จะห่วงเหมือนกันนะเพราะว่าวอลเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าฐานแคนเป็นตัวอะไรยกเว้นแต่เราจะโจมตีทีหลังครับถ้าเป็นมังกรไฟฟ้านี่ยากเลยแต่ถ้าเป็นลาวาครับถามว่ายากไหม ก็อาจจะเสียเวลาเหมือนกันแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสามารถโจมตีได้เลยแต่เป็นพื้นดินครับปาหินแม่มดจัดการได้เลยคิงก็จัดการได้นั่นเองโอเคนะครับนี่ก็เป็นการโจมตีที่แก้วแนะนำกันครับเป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้ดีและง่ายที่สุดเลยนะครับที่แก้วอยากจะแนะนำก็เรียบร้อยนะครับเราได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเดี๋ยวตาต่อไปแก้วจะไปปล้นให้ชมกันแบบสดๆเลยนะครับมาดูกันว่าสูตรนี้นะครับเราจะปล้นได้สามดาวหรือไม่ ไปลุยกันเลย มาชม action การโจมตีแบบสดๆเลยนะครับเราทำการโจมตีบ้านให้ชมกันก็เป็นบ้านเลเวลสิบนะครับที่โหดใช้ได้เลยถามว่าจะเข้ายังไงดีนะครับเราเจอป้อมอินโฟเป็นห้าเส้นนะครับจะเข้าด้านซ้ายขวาบนล่างเข้าด้านไหนดีถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วจะเจาะไปที่ป้อมอินโฟนะจะเจาะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ทางเรานะครับเข้าไปด้านใน อาจจะเข้าเยื้องๆขวาหน่อยนะครับก็ทำการใช้โกเลมลงไปก่อนเลยสองตัวนะครับแล้วก็ใช้รถจักรแพงลงไปปล่อยแม่มดลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยปาหินลงไป จากนั้นทำการใช้คิงควีลงไปปล่อยน้ำแม่บ้านลงไปหนึ่งขวดเลยรถจักรแพงของเรานะครับจะเคลื่อนที่ไปด้านในและเข้าไปด้านในนั่นเองก็จะทำการใช้น้ำแม่บ้านที่มีครับลงไปหนึ่งขวดเลย เอายังนะครับยังยังไม่ต้องใช้นะครับดูเหมือนว่าถ้าเรานะครับที่ปล่อยลงไปจะไม่เข้าไปตรงกลางครับมาดูกันว่าแก้วจะรับมือยังไงก็จะใช้กระโดดตรงนี้ละกันเพื่อที่จะให้ฐานของเรานะครับกลับเข้าไปด้านในแล้วรถจักรแพงไปถึงบ้านครับทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับน้ำยาเพิ่มเลือดลงไป ก็จะเข้าไปได้ไหม โอเคนะครับทำการแช่แข็งไปที่ ป้อม X-Bow และ Inferno นั่นเอง ปาหินยิงเข้าไปนะครับทำการใช้เพิ่มเลือดลงไปด้านนี้เลย ก็จะเพิ่มเลือดไปนะครับเจอกับระเบิดด้วยมาดูกันว่าไม้นี้เราจะได้สามดาวหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอยากจะให้ทางเราเข้าข้างในชัวร์ๆครับอาจจะปล่อยแม่มดหรือปาหินด้านขวาด้านซ้ายก่อนครับเป็นการตัดทางนั่นเองก็สามารถที่จะทำได้เลย นี่ก็เป็นควีนนะครับสักเข้าไปที่ป้อม Inferno ใช้แม่พิษลงไปนะครับตรงนี้เลย ควีนก็เกือบตายแล้วนะครับเจอป้อม X-Bow ใช้ skill หายตัวละกัน ด้านบนนะครับมีเป็นแม่มดนะครับแล้วก็ golem ที่เหลืออยู่นะครับ queen ก็ค่อยเคลื่อนที่ไปตอนนี้ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นนะครับไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มาดูกันว่าแก้วจะได้สามดาวหรือเปล่านะครับ golem นะครับเป็น golem ไม้นะครับซึ่งอยู่ด้านขวามือด้านซ้ายนะครับมีเป็นปาหินเข้าไป queen เข้าไปนะครับป้อม X-Bow จะพังลงไปไหมคิดว่าน่าจะพังลงไปเนาะ โอเค X-Bow พังลงไปนะครับ queen เข้าไปด้านใน mortar พังลงไปนะครับค่อยๆขึ้นที่ไป king ของเราจะตายแล้วนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นราชันโครงกระดูกนั่นเอง queen อยู่ด้านขวาครับค่อยๆเข้าไปใส่เข้าไปที่กำแพงครับอาวุธที่เจอก็ไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือว่าป้อมธนูนะครับพ่อมดก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าแม่มดก็มีเหมือนกันครับคอยปล่อยโครงกระดูกออกไปโอเคนะครับเราขึ้นที่ไป อ่าซูมเข้าไปนะครับแม่ควีนเข้าไปนะครับทางด้านซ้ายมือใส่เข้าไปที่ป้อมปืนใหญ่นะครับก็จะเก็บมาได้นั่นเอง หมายนี้ก็เกือบพลาดเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับข้อเสียของแก้วคือตอนนี้นะครับแก้วปิดทางได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยทำให้ทางเรานะครับจะออกด้านข้างนิดนึงฉะนั้นนะครับก็ต้องปิดทางด้านข้างก่อนเลยนะครับอาจจะปล่อยแม่มดด้านซ้ายด้านขวาสองตัวนะครับด้านบนสองตัวด้านล่างสองตัวได้เหมือนกันนี่คือการโจมตีนะครับทำการใช้เครื่องจักรครับตาต่อไปเราจะไม่ใช้เครื่องจักรเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเล่นยังไง ไปลุยกันเลย สำหรับสูตรที่สองเราจะไม่ใช้เครื่องจักรนะครับก็จะใช้เป็นฐานเหมือนเดิมเลยนะครับโกเลมสองตัวแม่มดสิบตัวปาหินสิบตัวนะครับน้ำยาที่ใช้นะครับมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเราเอาน้ำยาเพิ่มเลือดออกไปหนึ่งขวดและใส่น้ำยากระโดดเข้ามาแทนหนึ่งขวดนะครับเพราะว่าเราไม่มีรถเจาะเนาะเราก็จะให้โกเลมแม่มดปาหินนะครับกระโดดเข้าไปด้านในนั่นเองแล้วก็มีไถ่แคนครับเหมือนเดิมเลยเป็นปลาหินห้าตัวยักษ์หนึ่งตัวแช่งหนึ่งขวดครับเดี๋ยวเราครับไปชมวิธีการเล่นเลยครับว่าเล่นยังไง ไปลุยกันเลย มาชมวิธีการลงทหารโดยที่ไม่ใช้เครื่องจักรกันนะครับเราจะมีกระโดดสองขวดใช่ไหมให้ดูนะครับว่าจะเข้าด้านไหนบ้างถ้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะเจาะจากด้านซ้ายล่างก็เข้าเข้าไปได้เหมือนกันหรือว่าจะไปด้านขวาครับมาด้านล่างด้านซ้ายได้หมดเลยถ้าเป็นแก้วครับตอนนี้แก้วเข้าด้านซ้ายมือเพราะว่าอยากจำการโจมตีกับ บ้านครับอยู่ด้านในก็ทำการใช้กระโดดครับลงไปด้านซ้ายด้านซ้ายก่อนเลยนะครับที่แก้วบุงไว้แล้วก็ตรงที่ป้อมอินโฟรครับถ้าเราจะเข้าไปด้านในและจะเข้าไปที่บ้านครับแล้วก็ไปด้านขวามือต่อไปถ้าคุณผู้ชมจะเข้าด้านอื่นก็ลองทำการใช้กระโดดลงไปสองจุดนั่นเองก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้เลย จากนั้นนะครับพอปล่อยกระโดดลงไปให้ปล่อยโกเลมลงไปนะครับสองตัวและปล่อยแม่มดลงไปนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะปล่อยเป็นนักกระดานลงไปก็ได้นะครับหรือว่าจะปล่อยสายห้าขวาห้านะครับแล้วก็ปล่อยปลาหินลงไปแล้วรอจังหวะอีกนิดนึงเราปล่อยคิงควีนลงไปนะครับและทำการใช้ทาแคนลงไปเราไม่มีรถจากกำแพงนะทาแคนเราจะจะออกด้านนอกก็จะปล่อยตรงกลางเลยนะครับมันจะเข้าไปด้านในนั่นเองทาแคนเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะเข้าไปโจมตีบ้านสำหรับน้ำยาที่ใช้นะครับเหลือเป็นน้ำยาบ้าและน้ำยาเพิ่มเลือดนั่นเอง น้ำยาบ้านะครับขวดแรกให้ใช้ด้านนอกเลยครับที่ปล่อยฐานลงไปและคนที่สองครับให้ปล่อยไปที่ประมาณป้อมอินโฟรเนาะแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปครับเมื่อ Bowler ครับถูกโจมตีนั่นเองนี่ก็เป็นการโจมตีง่ายเลยนะครับส่วนแช่แข็งนะครับอาจจะเก็บไว้ใช้กับถังแคนครับถ้าเป็นมังกรไฟฟ้าก็ใช้ได้เลยหรือว่าจะแค่ไปที่ควีนแช่ไปที่ป้อมอินโฟรป้อมพ่อมดได้หมดเลยนะครับก็แล้วแต่ครับว่าจะเราใช้เมื่อไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับและการตัดสินใจของผู้ชมถ้าผู้ชมตัดสินใจจะใช้นะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายครับใช้ไปเลย ซึ่งส่วนใหญ่นะครับสูตรนี้ก็สามารถที่จะลุ้นสามดาวได้นะครับแต่แก้วบอกก่อนเลยครับว่ามันจะสู้สูตรที่มีรถเจาะกำแพงไม่ได้นะครับถ้ามีรถเจาะกำแพงเนี่ยโอกาสที่ได้สามดาวสูงมากๆเลยถ้าเป็นสูตรนี้นะครับและไม่มีรถเจาะกำแพงมันก็จะลดลงมาหน่อยแต่ก็ยังมีโอกาสทำสามดาวได้นะครับแล้วแต่แบบบ้านนะครับว่าเราจะเจาะได้ไหมโอเคครับเรามาดู replay กันเลย การเริ่มต้นมานะครับทำการใช้กระโดดลงไปด้านซ้ายมือตรงกลางครับแล้วก็จะทำการใช้โกเลมลงไป ปล่อยแม่มดลงไปนะครับทางด้านในแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปกันนะครับใช้ปาหินลงไปแก้วปล่อยไปเป็นด้านซ้ายห้าตัวขวาห้าตัวนะครับแล้วก็ปล่อยฐานกลางตัวกลางไปนะครับเป็นปาหิน King Queen นะครับทำให้ปาหินเข้าไปตรงกลางนั่นเองนี่ก็เป็นอีกวิธีนึงนะครับป้องกันจากการที่เราจะไม่ให้นะครับปาหินหรือว่าแม่มดออกด้านข้าง ก็จะเข้าไปนะครับใช้เพิ่มเลือดใช้แม่บ้านลงไป ก็เข้าไปด้านในได้นะครับเจอเป็น Queen ได้อยู่ด้านใน King เข้าไปนะครับเสีย skill มาทูดาเลย ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับค่อยๆเคลื่อนที่ไป ทางขวาครับที่มีน่ากลัวก็จะเป็นป้อม X-Bow แล้วก็ Inferno ครับแก้วก็แช่แข็งไปแต่แช่ไม่ดีนะถ้าแช่ดีกว่านี้นะครับเราสามารถทำการแช่ป้อมพมดได้ด้วย ถ้าเราเข้าไปนะครับด้านขวามือค่อยๆเคลื่อนที่ไปก็จะซัดเข้าไปนะครับที่น่ากลัวก็คงไม่มีแล้วเนาะเพราะ King เราก็เป็นเลเวลสูงครับสามารถทำการโจมตีได้ดีก็อยากจะแนะนำนะครับว่าสูตรนี้ถ้าไม่มี Queen ห้ามเล่นเลยนะครับให้ไปใช้สูตรอื่นแทนดีกว่าแต่ไม่มี King นะครับสูตรนี้ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้ King ทำอะไรมากมายครับแต่ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่มีปัญหานั่นเอง ท่านที่เหลืออยู่นะครับเป็นแม่มดที่เสกโครงกระดูกออกมานะครับเยอะแยะมากมายเลยก็จะขึ้นที่ไปด้านขวามือนะครับโจมตีเข้าไปเรามีโกเลมนะครับเรามีปาหินเหลืออยู่ทำการโจมตีเข้าไปนะครับที่กำแพง <laughs> โอเคนะครับค่อยๆทำการโจมตีเข้าไป โครงกระดูกด้านขวานะครับเคลื่อนที่ไปก็จะเข้าไปด้านในนั่นเอง นี่ก็เป็นการโจมตีโดยทำการใช้ ฐานครับแล้วก็ใช้ถังแคนแต่ไม่ใช้เครื่องจักรก็พอโจมตีสามดาวได้เหมือนกันเดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีแบบสดๆเลยนะครับ ไปลุยกันเลย มาชม action การโจมตีกันดีกว่าครับมาดูกันว่าเราโจมตียังไงโดยที่ไม่มีเครื่องจักรเนาะเจ้าบ้านนี้นะครับก็เป็นบ้านทรงมินิมินินะครับเราโจมตีได้ง่ายเลยการที่เข้าจะเข้านะครับก็เข้าด้านซ้ายก็ได้นะครับด้านขวาก็ได้แต่แก้วเรือที่ก็เข้าด้านซ้ายมือนะครับทำการใช้กระโดดลงไปก่อนหนึ่งขวดเลยแล้วก็สองขวดเลยนะครับทำการปล่อยโกเลมลงไปสองตัวแม่มดลงไปเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ปล่อยปาหินลงไปนะครับด้านซ้ายมือจากนั้นครับทำการใช้ King Queen ถ่ายแคลงไปนะครับก็จะเข้าไปด้านในปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยถ้าเราจะเข้าไปด้านในนั่นเองก็จะเคลื่อนที่ไปกันนะครับซูมเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็แช่แข็งไปดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องแช่นะครับแต่ว่าทำการใช้เพิ่มเลือดลงไปแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยถ้าเราจะเข้าไปกันครับแช่แข็งไปด้านขวามือที่ Queen X-Bow แล้วก็ Inferno นะครับ King ของเราเข้าไปนะครับทำการใช้ skill มาริทูดาเลยปล่อยยาพิษไปที่ Queen เลยนะครับจะได้อ่อนแอลง โอเคนะครับแบบนี้ไม่ยากครับเราสามารถที่จะยัดเข้าไปนะครับและให้มันระเบิดตุ้มด้านในนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋ง เจ๋งนะครับเจ๋งเจ๋งไม่ใช่แจ่มนะครับโอเคน้ำคิงของเราจะตายลงไปไปหินเข้าไปนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปกันเนาะซึ่ง ควีนครับอยู่ด้านซ้ายมือ เคลื่อนที่ไปนะครับคิงก็อยู่ด้านในนะครับจะออกไปด้านนอก แม่มดก็มีเหมือนกันโดยสูตรนี้นะครับก็แนะนำนะครับท่านผู้ชมจะเอาไปปล้นครับแก้วไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เล่นเลยนะครับเพราะว่ามันใช้น้ำดำเยอะนะครับ สามพัน กว่านะครับต่อการปล้นหนึ่งตาอาจจะไม่คุ้มนะครับอาจจะไม่คุ้มกว่าจะหาบ้านที่มีน้ำดำเยอะกว่านี้ก็ยากเหมือนกันแต่ถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปวอลครับแก้วแนะนำเลยบ้านสิบนะครับสูตรนี้เอาไปวอลได้ดีนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีเครื่องจักรหรือไม่มีเครื่องจักรครับวางแผนให้ดีและลงให้ดีนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่พลาดสามดาวกับการใช้แม่มดปาหินนั่นเอง ก็อยากจะให้เล่นกันนะครับไว้ถ้าแก้วมีสูตรอื่นๆนะครับที่เจ๋งๆนะครับแก้วจะมาสอนเล่นต่อครับถ้าผู้ชมชอบซีรีส์นี้นะครับการสอนเล่นก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบครับหรือว่าอยากจะให้แก้วปรับปรุงยังไงปรับปรุงการพูดปรับปรุงการลงทหารนะครับหรือว่าปรับปรุงการใช้ลูกศรนะครับก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะครับแก้วพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นไปก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้เลย วันนี้ครับก็ได้เล่นเรียนแล้วนะครับกับการใช้แม่มดปาหินนะครับบ้านสิบเป็นสูตรที่แก้วชื่นชอบนะครับแล้วก็รักมากๆเลยชมสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยและถ้าคุณผู้ชมนะครับนำไปใช้แล้วใช้ได้ดีไหมนะครับได้สามดาวหรือเปล่าหรือว่าตีไม่ได้ดาวเลยก็มาพูดคุยกันได้นะครับแก้วจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับแก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ